จ้ะวันนี้เราจะมาคลุกข้าวให้เด็กๆนะคะ วันนี้เราได้ไข่แดงฟิชมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่สดๆร้อนๆแกะถุงให้ดูเลยนะ วันนี้เราก็จะผสมอะไรบ้าง ก็จะมี เปียก แล้วก็มีผงเพิ่มความหอมให้กับน้องๆ แล้วก็มีน้ำมันแซลมอนนะคะ ขนจะได้ดกเงางาม แล้วก็นี่ครับ ทำมาสดๆร้อนๆไก่ฉีก นะคะอันดับแรกเราก็จะใส่ไก่ฉีกก่อนนะคะ แมวแก่ของเราให้กินไม่เยอะนะ เราจะให้แมวเด็กกินเยอะ ไก่ฉีกนะคะ ก็ตามด้วยเปียก <laughs> ฉีกเล็บ นี่ เพิ่มเปียกลงไป จึ๊บ อืม เปียกเสร็จแล้วก็ เราก็จะผสมน้ำมันตับปลาไปเลยนะคะอืออือเราก็คลุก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 ผสมให้เข้ากัน เพื่อให้น้องกินง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็เยอะหน่อย เพราะว่าน้องกำลังโต ให้กินน้อยแล้วน้องไม่อิ่ม นี่แล้วก็นี่เลยจ้ะ เพิ่มโปรตีนให้กับน้อง เราจะไม่ใส่เป็นก้อนนะ เพราะว่าน้องกินกันยาก ก็เลยจะบดให้ น้องตัวเล็กเราก็จะให้ไปเลยสองก้อน แล้วก็เพิ่มความหอมด้วย นี่เลยจ้า ผงตับบด โอ้ นี่เสร็จแล้ว คนนิดนึง คนนิดนึง เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดูน้องแมวว่าจะกินกันไหม โอเค นี่ อันนี้ของน้องตัวเล็ก ส่วนน้องตัวใหญ่กินอร่อยมากเลย ดูสิ อืม มื้อนี้อาหารครบแน่นอนจ้า ดู อืม มีทั้งไข่แดง มีทั้งไก่ มีทั้งปลา นะจ๊ะ ครบสูตรนะ